เจ๊พี่น้องวันนี้กับพี่น้องสุขุมสุขสบายดีกันปะจ้าข่อยก็สบายดีอยู่ข่อยมีหยังมาอ้างบ่แก่แล้วมื้อนี้ข่อยสิอันสาธิตวิธีเฮ็ดให้ปลาหมึกบ่เหนียวแม่นว่าปลาหมึกย่างบ่เหนียวข่อยสิเฮ็ดหยังข่อยสิเอามาต้ม ต้มก่อนแล้วข่อยไปย่างนี่ไปย่างในอาเว่นนี่ไปย่างในเตาอบนี่เพิ่น เบิ่งพุ่นน่ะปลาหมึกปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์ เลิศสะแมนแตนเลย พุ่นน่ะปลาหมึกยักษ์อีหลีเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเอามันยาวส่ำใด ว่ามันยาวคักพุ่นน่ะ โอ้ผู้ยาวส่ำข่อยเลยเห็นบ่ เห็นชัดบ่ ข่อยสูง150อันนี้ประมาณ130เอ้าความยาว130ข่อยคิดว่าดอก ป๊าดเราก็สิใส่หม้อเลยเด้อบัดทีนี้ใส่หม้อเลย นี่ใส่หม้อเลยเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้วอีหยังนี่ น้ำฮ้อน เอาน้ำฮ้อนใส่เลยเห็นบ่ น้ำฮ้อนใส่เลยนะคะเต็มเลยเห็นไหมนี่ น้ำฮ้อนใส่มันถ่วมเลยเห็นบ่บัดนี้ไปใส่เอาไปใส่เตาแก๊ส ปิดฝาได้บัดทีนี้ ปิดฝาไว้ให้มันหอมนะจ๊ะเด้อ นี่ให้มันหอมเลยเห็นบ่ปิดฝาไว้เลย มันรอให้มันสุกให้มันแบบว่าบ่ช่วยสุกคักได้ให้มันแบบพอดีพองามเลยจ้ะให้มันแบบว่าสุกเคิงบ่สุกเคิงบัดนี้เอามาใส่เตาอบเขาจะเปิดเตาอบประมาณ200องศาเซลเซียสนะคะ นี่เปิดไว้เลยให้มันอุ่นให้เตาอบมันร้อนเพราะเตาอบมันใกล้สิร้อนอันนี้สุกเพิ่นเอิ้นอันนี้ใกล้สุกพอดีแล้วก็เอามาใส่เตาอบบัดนี้ก็เทน้ำจิ้มในบัดทีนี้ น้ำเดือดแล้วเห็นบ่ เลือดบ่ คุณเมืองได้บัดนี้โอ้สีงามคักพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ มันทันได้สุกเด้นี่ บัดนี้เอาไปใส่เตาอบบัดนี้มันบ่เหนียวเด้เอาไปใส่อาเว่นมันบ่เหนียว ปิดไว้จะข้าวก่อน นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง เลือดบ่พุ่นน่ะโอ้ เลือดสแมนแตนเลย ต้มอีกจักหน่อยก่อน ต้มอีกจักหน่อยแล้วค่อยขอกลับ ก่อนนะคะ นี่เห็นบ่โอ้พี่น้องเอ้ย แก้วเบิ่ง สิพวกแก้วเบิ่งพุ่นน่ะ เห็นชัดบ่พี่น้อง นี่ ต้มแล้วนี้ก็ไปย่างบัดนี้ ปิดฝาไว้นะจ๊ะเนาะ พอแล้วเด้อบัดทีนี้ พอแล้วเดี๋ยวสิเอาไปใส่ เอาไปใส่อัน ใส่ตู้อบเลยเนาะจ๊ะเนาะสิไปใส่เตาอบเลยบัดทีนี้มาเบิ่งวิธีตอนที่เขาเอาใส่เตาอบเนาะจ๊ะเนาะ มาเร็วมาเร็ว เห็นบ่เอานิ้วว่างนี่เลยที่คีบไว้ซะละ นี่ที่คีบก่อนคีบมันนี่ นี่เห็นบ่ เลือดมันเต็มเลย บ่ทันได้สุกเด้นี่ ต้มพอให้มันแบบว่าบ่ให้มันเหนียวเวลาเฮาใส่เวลาเฮาย่างแม่จ้าเห็นบ่ข่อยก็สิตัดได้บัดนี้ เอามีดดีกว่าเนาะเอามีดตัดดีกว่า นี่เห็นบ่ตัดไปจังซี่ ใส่เตาอบเลย เลือดมันเต็มเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่เป็นหางมันใส่ตัดสามท่อน ใส่เตาอบเลยนะคะ บ่ยากพี่น้อง มันสิบ่เหนียวมันสินิ่มมันสินุ่ม นะ เลิศสำนึกแตนเลยคุณเห็นบ่ เดี๋ยวสิใช้เตาอบให้พวกเจ้าเบิ่งบัดทีนี้ เปิดเตาอบเลยเห็นบ่เตาอบก่อน เอาใส่เลยเนาะจ้ะเนาะ เอากล้องเข้าไปไว้ใกล้บ่ได้เด้ มันฮ้อนเห็นบ่ อบเลยบัดทีนี้ บ่ เนี่ย200 200เด้อจ้ะเด้อ ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุขก็ลำนำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ้ะเด้อหวัดดีจ้า